ผ่านเส้นเนี่ยคือต้องกินต้องกินเท่านั้น
ครูบาอาจารย์บอกศักดิ์สิทธิ์มาก
Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนี้กลับมากับช่องเบิร์ดมี่อยู่เช่นเคยนะคะ วันนี้คือ เราจะพาปามาไหว้พระแต่ว่าเส้นที่เรามาคือสุพรรณบุรีใช่ปะ แล้วมันก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดคือแบบป้าพามากินตั้งแต่เด็กๆเว้ยทุกคนแล้วคือถ้าผ่านเส้นเนี่ยคือต้องกินต้องกินเท่านั้นไม่กินไม่ได้เพราะว่ามันอร่อยมากมันจะเป็นแบบว่าแล้วจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบต้มยำน้ำแบบใสๆนิดนึงนะเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณแล้วร้านเนี่ยเขาขายตั้งแต่รุ่นพ่อนะเพราะว่าไปที่ร้านอ่ะจะจำได้ว่ามันจะเป็นเรือสมัยก่อนแล้วเขาก็ตั้งไว้บนร้านเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ถึงประมาณบ่ายสองกว่าๆนะจ๊ะร้านเขาปิด4 โมงนะสมัยก่อนป้าบอกว่าร้านปิดแค่11 โมง
ต้องมากินตอนกี่โมงนะ
ต้องมากินตั้งแต่แบบออกจากบ้าน8 โมง7 โมงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาถึงร้านประมาณ9 โมงครึ่งถึง10 โมงที่บอกว่าปิดเร็วเพราะอะไรรู้ว่าป้าหิว เอาอะไร มันเอาเส้นเล็ก
เล็กแรก
เอาเส้นเล็กน้ำหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กแห้งหนึ่ง
นะป๊า
ป้าสั่งแล้วป้าไม่รอเลยดูดิ
เอาเล็กแห้งหนึ่ง
ป้ากินแล้ว
อืม
ป้าทำไมป้าถึงไม่รอจอดรถอยู่
โอ้หิวมากเลยรอหิวท้องมันต้อง2 ชั่วโมงเพื่อมากิน
เวอร์มาก
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คือทำไมต้องรีบรู้อ่ะเพราะว่ากลัวลงมาก็ต้องรอคิว
ทำไม
เพราะร้านนี้คนเยอะมาก ต้องรอคิวโอ้โหต้องมารอนาน
ใช่ปกติถ้ามาประมาณ11 โมงเนี่ยคนจะเต็มร้านแน่นทุกโต๊ะเลยแต่ว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ใช่
มาเราก็จะ
อือหือ
ก็คือ เต็มโต๊ะ
เริ่มเลยจ้ะ นี่เดี๋ยวเราชิมก่อนว่าจะปรุงหรือเปล่า
อร่อยมาก ในรอบปีหนึ่งที่ได้ออกมา อยู่โควิดกักตัวอยู่บ้าน ไม่ได้ออกมาเลย
แต่จริงๆร้านเนี้ยต้องบีบมะนาวเพราะเขามีให้ด้วยหอมมากเวลาบีบเข้ามา มันทำให้รสชาติแบบกลมกล่อม มาแล้วก็จะคลุกก่อน นี่น่ากินมากทุกคน ร้านนี้คือแบบร้านเด็ดมากก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย รสชาติที่คุ้นเคย อย่างนี้แล้วก็จะมีเลือดด้วย คือรสชาติแบบครบอะแบบว่าเปรี้ยวหวานเผ็ดแล้วก็แบบมีกลิ่นมะนาวหอมๆ
โทษทีนะหน้านี้มะนาวมันถูกนะ
อืมอร่อยมาก
นี่ขนาดเวลานี้3 โมงเย็นแล้วนะรถยังเต็มหน้าร้านเลยฮะโต๊ะนี่เต็มหมดเลย ถือว่า
ไปกินกี่ชาม
สี่ชามนี้ชามที่สี่แล้วเพราะว่า
เกินปะ
อดมาปีนึงอะคิดดูไม่ได้มา
ไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึง
ประมาณ9 เดือนมั้ง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะโอ้โหไม่ได้มาสุพรรณเลยคิดดู
9 เดือนเลยเหรอ
โอ
9 เดือนแล้วเรามาตอน
้ย
เวอร์
ปลายเดือน 3ใช่ไหม ก็ไม่ถึงประมาณ7 เดือนกว่า
แล้วยังไง
แต่ก็นานอยู่นะเพราะสมัยก่อนมาบ่อย
แล้วยังไง
ก็ตอนเลยต้องกินสี่ชามไง
อยากกินมากเลยใช่ไหมใช่ไหมคนก็คือสี่ชามจริง
เพราะ มันอร่อยมาก
ไม่ได้โกหก
<laughs> โอ้
ร้านนั้นร้านนี้มันอร่อย
รสชาติเหรอ มันโบราณดีอ่ะคือมันถูกปากกับเรา คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยถ้าเผ็ดแต่ถึงจะเติมพริก แต่ถ้าตามกินตามรสชาติที่ร้านปรุงมาแล้วเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเลยกินได้ทุกชนชั้น
ใช่คือรสชาติอ่ะ
เด็กก็กินได้
มันจะกลมกล่อมแล้วรสชาติโอเคแต่ว่ามันจะอยู่ที่ความว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเหมือนอย่างเราอะชอบกินเปรี้ยวหวานใช่ปะก็ใส่น้ำตาลใส่พริกแล้วก็ใส่มะนาวเพิ่มอีกนิดนึงรสชาติก็จะอร่อยมากอร่อยมากเป็นไง
เอาเฉย
เนี่ย
โหนี่ก็หมดแล้ว ใช่ไหม
เบิ้ลปะ
เบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ล
ว่ารีบสั่งนะเพราะว่าร้านเนี่ย4 โมงเขาก็ปิดเลยนะเขาไม่มีเผื่ออะไรเลย
ถ้าสมัยก่อนป้าบอกว่าเที่ยงก็ปิดแล้ว
เขาจะเป็นร้านของขลุกขลิกนะ
เขายืดเวลา
อ๋อ
แต่ของหมอม้าน่ะชอบน้ำแกงเยอะ
ไม่ใช่ป้าหิวใช่ปะไม่ได้
ไม่ใช่ เขายืดเวลา
ต้องออกจากบ้านกี่โมง
ต้องนอน8 โมงอะทำไม
ไม่ใช่6 โมงเหอะ
ทุกทีอะเราจะมาสุพรรณเราต้องออกเช้า
เออใช่ 6 โมงเช้านี่ว่าเออเช้ามันยัง
6 โมง
ใช่
แบบเห็นนี่อยู่เลยเออใช่ใช่
แล้วไม่มีใครยอมกินเลยพอมาถึงปุ๊บนะไม่มีใครลงจากรถมากินเลย มีแต่
เพราะว่า
ฟ้ากับม้าลงมากิน
เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่านอนไง
แต่พอได้กินปุ๊บ
หยุดไม่อยู่เลย
ติดใจเลยนี่ก็คือว่า ทานหมดแล้วก็คือต้องเบิ้ลร้านเนี่ย ทานนะคะ
ไม่หนูอะไร
มาแล้วก็มาต่อกันที่แห้งนะจ๊ะนี่เป็นเส้นเล็กแห้ง ว่าในเส้นเนี่ยปกติมันก็จะมีหมูมีไก่นะคะแล้วก็จะมีเลือดแล้วก็จะมีหมูสับนะคะ นี่ feel ใส่ถั่วมันก็จะมีกลิ่นแบบหอมๆนิดนึง อร่อยจริงคือแห้งที่เนี่ยมันคือรสชาติที่เป็นรสชาติน้ำแต่ว่าเป็นแบบรสชาติแห้งที่ติดกับเส้นนะอร่อย
ขอชิมหน่อย
นี่ ถ้าเราชอบพอเราใส่น้ำส้มใช่ไหมเราก็จะชอบอันเนี้ย แต่ว่าไม่ใส่น้ำแต่ว่าใส่พริกที่เป็นแบบพริกขี้หนูอย่างเงี้ยลงไปแล้วพอเวลากินมันจะมีความแบบเผ็ดๆนิดนึงแล้วเราชอบตรงที่แบบมันมีเลือดมีแบบหมูสับมีไก่อะไรเงี้ยใช่ไหมมา
ใช่
<laughs> อิ่มยัง
ยัง แห้งอร่อย
ค่ะ
ของมาม่าหนึ่งชามบวกเกาเหลาเพราะว่าของร้านนี้เขาจะเป็นน้ำแกง น้ำซุปแบบขลุกขลิก
โอเคโอเค
ขลุกขลิกขลุกขลิกอร่อยแต่ว่ามาม่าน่ะชอบมีน้ำเยอะหน่อยก็เลยต้องสั่งเกาเหลามาเพิ่มชามหนึ่ง
ก็คือชอบกินน้ำแกงหนึ่งนี่ก็ชอบกินเหมือนกันใช่อร่อยอะอร่อยอยากให้ทุกคนมาลองชิม
อยู่จังหวัดอะไร
ร้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนายฮาวนะคะทุกคนเห็นไหมที่เราบอกว่า มีเรืออยู่ไหมนะเป็นเรือที่เขาขายตั้งแต่สมัยก่อนความแบบมี story นะคะ
คือมากินครั้งนี้มันฟินเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าได้กินเส้นเล็กแบบไม่ผิว
เออใช่ ไม่ใช่แบบใช่เล็กจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาโควิดใช่ไหม อยู่บ้านแล้วเราเป็นคนชอบกินพวกเส้นๆพวกก๋วยเตี๋ยวพอสั่งกลับมาบ้านนะมันก็จะแบบจับตัวเป็นก้อนแล้วว่าพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ได้
ขอให้มึงกินที่เราฟินเรามา เป็นไหมบ้า
ฟินฟินมาก
นี่ป้าคืออิ่มแล้ว
อร่อย
ป้าใครเป็นบ้างแบบว่าอิ่มก่อนนะต้องไปเดิน ทุกรอบๆร้านเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง
แล้วไปไหนต่อไปไหนต่อ
เอาไปไหนต่อวะ
นี่
เดี๋ยวจะเดินทางไปไหว้พระที่วัดดอกบัว
ชื่อวัดดอกบัวนะคะ
คนนี้ไม่พูด <laughs> ไม่ทำอะไรเลยกินอย่างเดียวเลยคนนี้
ใช่ปะ
อร่อยไม่พูดไม่จาเพราะว่าอร่อยมาก
เบิร์ดกุญแจ
เพราะอะไร
รถ
ยังกินไม่เสร็จเลย
ก็กินเดี๋ยวไม่เป็นไร
ใครเป็นบ้างเห็นไหมคือแบบเรากำลังฟินกับอาหารที่กินอยู่ใช่ปะ ป้าก็จะแบบว่ากินเสร็จปุ๊บเดินออกไปข้างๆกินเสร็จปุ๊บขึ้นรถไปรอรถเหมือนแบบเร่งอ่ะแต่ว่าไม่พูดนะคือแบบกระทำให้เห็นนะ <laughs> เพราะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะคะว่าวันเนี้ยน่าไปไหว้ยังไงแล้วทำไมถึงต้องมานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะฮะอันนี้มาโบสถ์ใช่ไหมครับป๊า
ใช่
อันนี้มาเรามาไหว้
มาไหว้พระพุทธชินราชองค์ดำครับ
ที่วัดดอกบัวใช่ไหม
ที่วัดดอกบัวโดยท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อสร้อยได้สร้างโบสถ์ไว้กับองค์พระพุทธชินราชองค์
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อสร้อย องค์ดำแล้วที่นี่เขาบอกว่าทำไมถึงมาไหว้เพราะว่า
ครูบาอาจารย์บอกศักดิ์สิทธิ์มาก
มาขอพรอะไรก็ได้
ก็เลยมาขอพรอะไร
ใช่ไหมคะ
แล้วจะสำเร็จ
สาธุเดี๋ยวเรามา
ตั้งใจจะมาขอพรจากท่าน
ไหว้กัน ที่ต้องเอาอะไรมาไหว้บ้างคะ
เตรียมดอกบัวมา10 ดอก
บัว10 ดอกทอง 9แผ่น
แล้วก็ ส้ม5 ลูก
ส้ม5ลูกก็คือมากราบพระพุทธชินราชองค์ดำที่วัดดอกบัวนะคะ
อาหารปลาอาหารปลาบริจาคยังอ่ะ
บริจาคแล้ว คือเวลาไหว้พระก็ต้องให้อาหารปลานะคะ ปลาเยอะมาก เนี่ยมันหิวบอกแล้ว
อ้าวหมดเลยอะไรวะ <laughs> จริงๆมันยังหมดละ
เป็นไงบ้างคะวันนี้จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะอย่างแรกก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือในเท้า
ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเท้านะคะรสชาติอร่อยมากต้มยำคือเด็ดอยากให้ทุกคนมาลองนะคะแล้วก็มาที่วัดดอกบัวนะคะที่นี่เป็นไง
โอ้โหอิ่มเอมมากอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์คงศักดิ์เจ้าอาวาสเพราะท่านยังขาดปัจจัยในการทนุบำรุงวัดท่านมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องบริหารจัดการ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมบุญที่วัดดอกบัวอำเภอบางปะมา
จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมาขอพรกับพระพุทธชินราชองค์ดำ
ศักดิ์สิทธิ์มากจริง
ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆครับอยากให้ทุกคนมาได้รับรู้ถึงพลังของ
ของสถานที่แห่งนี้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะใครชอบคลิปแบบนี้นะคะพามากินแล้วก็พามาไหว้พระแบบนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วใครที่ยังไม่
สถานที่แห่งนี้
Subscribe นะคะอย่าลืม Subscribe นะคะแล้วคลิปหน้าอยากให้ไปที่ไหนหรือทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ
อย่าลืมมาเก็บบัวนะครับ